อ่าสวัสดีครับโหอัดไปสองคลิปพูดอย่างเยอะ ลืมเปิดเสียงอัด ให้ตายเถอะโรบิน ฝาก ยู ซี ด้วยนะครับตอนนี้มีโปรนะครับ ถูกนะครับหนึ่งราคาเติมได้ หนึ่ง ไอ ดี เติมได้หนึ่งราคานะครับมีทั้งหมดหกราคานะครับตอนนี้ มาเหมาทุกราคาเลยก็ได้ครับเติมได้ ไอ ดี ละหนึ่งครั้งนะครับ ต่อหนึ่งราคานะโอเคฝาก ยู ซี ครับ สองพันหนึ่งร้อย กว่า ยู ซี เพิ่งจะแปดร้อยยี่สิบเก้านะครับ มาจัดด่วนเลยนะครับ อันนี้ผู้ขายแจ้งมาว่า เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เห็น เอ็ม สี่ น้ำแข็งมาแล้วเราไปดูกันแล้วครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะในราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับ เฟซทวิตเตอร์ยกหมด ช่องผูกของขวัญยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดรับนะยังไม่ได้เชื่อมต่อว่าง่าย คือถ้าเชื่อมต่อแล้วมาขายนะครับผมไม่รับกลางนะครับช่องเนี้ย แต่ถ้าตายแล้วคนซื้อยอมรับ คือรับกลางนะครับ เพย์เกมก็เช่นกันครับ ถ้าตายคนซื้อรับได้รับกลางเช่นเคยครับแต่ถ้าไม่ตาย มากลางไม่รับกลางครับเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับ กว่าผมจะทำให้ เบอร์มันหลุดนะครับมันใช้เวลาครับ หนึ่งถึงสี่ชั่วโมงครับบางทีข้ามวันครับ เพราะว่าผมต้องเช็คจนมั่นใจว่าแม่งหลุดนะ คือเข้าใจไหม มันทำนานพอทำนานปุ๊บ คนซื้อ ก็เร่งแล้ว ทำไมนานจังไม่เข้าใจละ คนขะ คนไม่ใช่คนซื้อคนขายเร่งคนขายนี่เร่งก่อนแน่นอนเพราะมันอยากจะได้เงินไวๆ แต่ว่าแม่งมันไม่ปลอดภัยสำหรับคนซื้อไง แล้วก็จะมาบอกให้ผมช่วยอะผมไม่ช่วยแล้วนะ มันช่วยไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็มาคอรหาผมอีกว่าแม่งทำนานมาเอาข้อนี้มาโจมตีผมนะผมไม่ชอบ ก็คือตัดเลยเฟซทวิตตอนนี้มาเลยกลางแม่งสิบนาทีเสร็จห้านาทีเสร็จ โคตรไวโคตรพร้อม ถ้าไม่ติดยืนยันตนนะ โอเคตามนี้บ่นไปก่อนเลยต้นคลิปเปิดมาอย่างเร้าใจพอปะ Admin พันด้วยต้องบ่น ถ้าไม่บ่นไม่ใช่ Admin พัน อ่ะไปดูขายของดีกว่า ของก็ แปดพันห้าร้อย นะ เอ้ยไม่ใช่ เก้าพันห้าร้อย ลวนและโอ้คลิปที่แล้วก็ พูดซะเยอะเลยสองคลิป เดี๋ยวถ้ามันไม่ออกยังไงเดี๋ยวผมมารีโพสให้นะครับขอโทษด้วย นะครับสำหรับคนฝากขาย ฝากขายผมตอนนี้ก็ยังฟรีอยู่นะครับ แต่ว่าต้องรอผมแบบว่างอะครับ ถ้าไม่ว่างมันก็จะรีบๆร้อนๆมันจะออกมาไม่ดีนะ ผมก็เข้าใจนะ คนมาฝากขายก็อยากให้ผมแบบเอ้ยพูดดันหน่อยอะไรหน่อย แล้วต่อไปนี้ก็ขายราคาแบบหย่อนมาเลยนะครับ ไม่ตึงละ เอาราคาแบบไม่ต่อละ ทุกคลิปที่ลงต่อไปนี้ต่อไม่ได้ครับ ผมจะให้คนขายแบบตั้งแบบราคาเน็ตๆมาเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าโหฝากช่อง Admin พันหมื่นห้าไปขายเองหมื่นสองเงี้ยเดี๋ยวบอกช่อง Admin พันแพง Admin พันไม่ได้ตั้งราคาครับ คนคนขายเขาตั้งราคาครับ ตามนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ เก้าพันห้าร้อย ดูอะไรบ้างนะ เราจะได้อะไรนะ หมวกตามนี้ชุดเราดูไปแล้วนะ ชุดเหรอ มีอะไรเจ๋งๆมั่ง เราก็ดูเอานะ <coughs> ดูอีกรอบนึงเมื่อกี้นี้ผมพูดไปเยอะไปหน่อย หมวก แว่นไปแล้ว อ่ะ หน้ากากนะครับ หน้ากากไอซีซั่นสิบสองเนี่ย คนมีทุกคนเลยนะ เพราะว่าคนหลังๆก็ไอพวกซีซั่นเก่าๆก็คือแบบของก็คงจะเยอะไปแล้ว ราคาคงจะแพงนะ คนมาเล่นช่วงซีซั่นสิบ สิบเอ็ด สิบสองอะไรนี่เยอะนะครับ อ่ะไปไวนิดนึงนะครับ เผื่อผมจะได้มีเวลาไปอัดให้คนอื่นอีกนะ ก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูที่ไฮไลท์นะ เราจะได้อะไร ผมลืมถ่ายกระเป๋าไหม อ่ะ ไม่ลืมนะ เครื่องประดับ ไฮไลท์ของมัน เก้าพันห้าร้อย ได้เลยนะครับ มี เอ็ม สี่ น้ำแข็งให้เห็นแล้ว เดี๋ยวไปดู เอ อาร์ ก่อน เอ เค เอ็ม นะครับ เลเวลหนึ่ง ปืนล่าสุด เอ็ม สิบหก สีชมพูนะ นี่ ไอ ดี นี้สกามีกระบอกเดียวนะครับ ปกติทุกทุก ไอ ดี สกาค่อนข้างเยอะ อ่ะ ได้ เอ็ม สี่ เลเวลห้านะครับ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อย คือจ่ายผม เก้าพันห้าร้อย นะครับ รับ ไอ ดี ไปเลยนะครับ ถูกใจก็มาเอานะครับ คลิปนี้ อ่ะ ปืนอื่นๆนะครับ อันนี้เลเวลหนึ่งนะ เอ่อ ปืนอื่นๆก็ ไม่มีอัพแล้วนะครับ ก็คือ อ่ะ ดูกระทะนะครับ ก็คือได้น้ำแข็งเลเวลห้านะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท แล้วก็ชุดอื่นๆปืนตามที่ผม เลือกไว้ให้ดูไปแล้ว ก่อนหน้า อ่ะ รถมอเตอร์ไซค์นะ โอเคครับ ก็ฝาก ยู ซี นะครับ มีโปรแล้วก็มาเติมนะครับ เดี๋ยว ผมจะมีโปร ที่ถูกๆมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าตอนนี้ มีคนมาช่วยผมเรื่อง ยู ซี ช่วยผมดูแล้วนะ เพราะไม่งั้นผมไม่มีเวลาดู ยู ซี เลยครับ แต่ว่าผมขายเองเหมือนเดิมนะ ถ้าจะทักเพจจะทักส่วนตัวก็ได้นะครับ ทักส่วนตัวก็ไวครับ แต่ถ้าจะช้าก็คือตอนมันเด้งอะครับ ตอนที่มันจะแจ้งเตือนผมแล้วผมจะเห็นแชทอะโคตรนานครับ บางคนรวมกลุ่มมาจน ออกกลุ่มไปแล้วครับ ผมไม่ไปตอบ ไม่ใช่ไปตอบ ไม่ใช่เพราะว่าไม่ได้ไปตอบนะครับ เพราะว่ามันไม่เห็น รวมมาแล้วรอใจเย็นๆนิดนึง ห้าถึงสิบ นาทีครับ ถ้าใจร้อนก็ออกไปเลย <laughs> อ่ะ ตามนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม